Honda WR-V 2023 เตรียมเปิดตัวในไทย Honda WR-V 2023 รถยนต์อเนกประสงค์แบบ Crossover SUV ขนาดเล็กกระทัดรัด 5 ที่นั่ง รองลงมาจาก Honda HR-V ในปัจจุบัน ซึ่งคาดว่าน่าจะเข้ามาทำตลาดในประเทศไทยแทนที่ Honda Mobilio รูปร่างภายนอกถูกขัดเกลามาจากรถยนต์ต้นแบบ SUV RS Concept มาพร้อมกระจังหน้า Mesh Grille ขนาบข้าง เน้นความสปอร์ตรอบคัน ในขณะที่ด้านท้ายมาพร้อมด้วยชุดไฟท้ายแบบ LED ที่มีรูปทรงของไฟหรี่คล้ายกับ Honda Civic ภายในห้องโดยสารมาพร้อมกับแผงคอนโซลเหมือนกับ Honda BR-V 2022 เน้นตกแต่งด้วยวัสดุผ้าสลับหนังสีดำ มีการจัดวางเบาะนั่งแบบ 2 แถว รองรับผู้โดยสารได้ 5 คน มาพร้อมกับหน้าจอสัมผัสตรงกลางขนาด 7 นิ้ว รองรับการเชื่อมต่อ Apple CarPlay และ Android Auto เบาะนั่งด้านหลังปรับพับแยกแบบ 60:40 และยังมีระบบ Rear Seat Reminder แจ้งเตือนว่ามีผู้โดยสารอยู่บนเบาะหลังอีกด้วย ด้านขุมพลังมาพร้อมเครื่องยนต์เบนซินแบบ 4 สูบขนาดความจุ 1.5 ลิตร พร้อมระบบแปรผันวาล์ว iVTEC DOHC 16 วาล์ว ให้กำลังสูงสุด 121 แรงม้า จับคู่กับเกียร์อัตโนมัติ CVT ขับเคลื่อนล้อหน้า ระบบกันสะเทือนด้านหน้าเป็นแบบอิสระ MacPherson Strut และด้านหลังแบบ Torsion Beam ส่วนราคา Honda WR-V จะเป็นอย่างไร จะเปิดราคาพอๆกับอินโดนีเซียที่อยู่ระหว่าง 650,000 ถึง 740,000 บาท หรือแพงกว่า ต้องรอติดตาม อย่าลืมกดติดตามช่องเพื่อรอรับข้อมูลอัปเดตข่าวสารใหม่ๆ